สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนกับรายการ MAYA ON TOUR มาแล้วนะคะเจอกันเป็นประจำคุณผู้ชมค่ะทุกวันหยุดเสาร์และอาทิตย์แบบนี้นะคะมาอัปเดตเรื่องราวดีๆกันค่ะวันนี้จะพาไปพูดคุยกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตเลยนะคะช่วงนี้ comeback แล้วค่ะหลังจากที่หลายคนคิดถึงผลงานละครนะคะของหนุ่มคนนี้จะเป็นใครเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาไปพูดคุยนะคะกับพระเอกหนุ่มที่ห่างหายไปแล้วแฟนๆนะคะก็คิดถึงงานนี้กลับมาแล้วค่ะเปิดกล้องละครเนี่ยให้แฟนๆได้ชื่นใจแล้วนะคะดิฉันกำลังพูดถึงหนุ่มพอร์ช ศรัณย์นั่นเองค่ะล่าสุดนะคะกับละครที่เปิดกล้องไปนั่นก็คือเจ้าสาวในสายลมที่เพิ่ง fitting กันไปนะจ๊ะพอร์ชเนี่ยเอามาอัปเดตถึงกิจกรรมโปรดของเขาในช่วง 2-3 ปีให้เราได้จอยๆไปกับเขาด้วยนั่นก็คือการแคมปิ้งคุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหรักมากแล้วก็ชอบมากเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองมันทำให้มีความสงบว่างั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตกันดีกว่าทั้งเรื่องราวของละครเอ่ยหรือว่าเรื่องราวของการแคมปิ้งของหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ค่ะ
จุดเริ่มต้นเหรอ
มันย้อนไปไกลเนาะ
เพื่อนชวน <laughs> เพื่อนชวนเพื่อนชวนแล้วไม่มีอะไรทำเบื่อเบื่ออยู่กรุงเทพแล้วเพื่อนชวนไปแคมป์ที่กาญเพราะประมาณ4 ปี 3-4 ปีที่แล้วประมาณเนี้ยเออ
โควิดอะไรอย่างงี้
ก่อนโควิดใช่ใช่เพื่อนชวนไปก็เลยอ่ะลองไปดูเออก็สนุกดีนี่หว่า
อ่า
เออแค่นั้นเอง จุดเริ่มต้นคือแค่นั้นเอง
แค่นั้นเลยแล้วทำไมถึงแบบกลายเป็นติดใจอะพอหลังจากนั้นอะ
เออ มันแค่รู้สึกว่ามันได้พักสมอง ประเด็นสำคัญเลยคือพักสมองมันแบบไปนั่งแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ ชอบการไปนั่งทำอะไรก็แก๊กแก๊กอะ <laughs> นั่งประกอบนู่นนี่นั่นเหลาไม้เล่นยังทำเลย
อ่า
<laughs> ไม่มีอะไรทำ <laughs> เหลาไม้เล่นจุดตะเกียงผมชอบตะเกียงไงเออจุดตะเกียง จุดเล่นค่อยๆเผาทำอาหารกินอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบก็แก๊กแก๊กอ่ะ
โอ้ยแกอยู่
เออ ไม่เล่นส่วนใหญ่จะไม่เล่นนะฮะส่วนใหญ่จะไม่เล่นโทรศัพท์ไว้เปิดเพลง เบาๆตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย4 ทุ่มกว่าๆก็นอนแล้ว4 ทุ่ม5 ทุ่ม
เหมือนแบบเป็นช่วงเวลาได้อยู่กับตัวเองทำนั่นทำนี่
ใช่อยู่กับตัวเองมันเรียกว่าพักสมองอ่ะง่ายสุดมันไม่ต้องมาเครียดเรื่องงานหรือว่าอะไรอย่างงี้ไงบางทีเรา เป็นนักแสดงมันถ่ายละครเยอะนะแล้วมันก็ไปเป็นคนอื่นเยอะบางทีเราใช้สมองหนัก บางครั้งมันก็ทำให้เราเครียดอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่าไปแล้ว ไปแล้วทำให้เรารู้สึกสบายใจรู้สึกไม่เครียดอะไรอย่างนี้แต่กลับมาก็ถ่ายละครเครียดเหมือนเดิม
เดี๋ยว
แต่
แล้วก็กลับไปใหม่
ก็ยังดีเข้าใจไหมเหมือนกับเราใช้สมองทำงานมาจนแบตหมดเราก็แค่ไปเติมไปชาร์จแบตใหม่แค่นั้นเอง ส่วนใหญ่จะคนเดียวเต็มที่ถ้ามีคนไปด้วยก็ประมาณ3คน2คนอย่างงี้ ไปเยอะแล้วมันวุ่นวายไงไปเยอะมันไม่ได้เหมือนไปพักอ่ะ <laughs> มันจะวุ่นวายแบบเฮ้ย ทุกคนต่างคนต่างความคิดไงเพราะฉะนั้นเราไปกับคนรู้ใจเพื่อนเราที่แบบไปกลางด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเราจะรู้แนวกันว่าเฮ้ยชอบแบบนี้กินอาหารแบบนี้กันถึงเวลาเฮ้ย ไม่มีใครมายื้อใครว่าเฮ้ยมึงนอนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยอยากนอนก็นอน ตื่นเช้ามาค่อยเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้มีแผนไปไกลๆไหมแบบหลังจากแบบ
ไปจริงๆก็ไป
ไปแบ็คแพ็คไกลสุดแค่ไหนอะที่แบบสมบุกสมบันสุดอะไรเงี้ยที่ไป
ขึ้นดอย
อ่า
ขึ้นดอยไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยไปแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีเราเวลาว่างขนาดนั้นไงใช่ ช่วงปีที่แล้วก็ไปพอขึ้นเชียงใหม่ ไปแบบ ชอบไปที่ที่คนไม่ค่อยไปบางทีอ่ะแต่ว่าเวลาไปที่ที่คนไม่ค่อยไปก็ต้อง อุปกรณ์ก็ต้องน้อยชิ้นเป็นแบบ backpack เราก็จะมีเซ็ต backpack แล้วก็มีเซ็ต สบายของเราเซ็ต backpack ก็คือ ขึ้นไปถึงเชียงใหม่แล้วก็แบบเดินเท้าไปอีกประมาณ2 โลอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปข้างบนคนน้อยเงียบ ดีแต่มีปัญหาอย่างเดียวห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำไม่มีอะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อจอบไป
เอาจริงดิ
<laughs> มี ใช้จอบก็มีสนุกดีสนุกดีสนุกดี
ตกหลุมรักซะทีเดียวนะคะแม่อย่างที่บอกไปนะเรื่องแบบนี้นะถ้าไม่ลองเองก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยจริงๆความชอบของเราเนี่ยเราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าเราชอบอะไรแบบนี้นะคะอย่างหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ก็คือตกหลุมรักการแคมปิ้งไปซะแล้วนะคะแล้วก็พร้อมลุยเลยทีเดียวค่ะนะยังคุยกันต่อนะคะสำหรับเรื่องการแคมปิ้งเขาบอกว่าทุ่มงบหลักแสนเลยทีเดียวจริงหรือเปล่าไปฟังจากพอร์ชค่ะ
เยอะครับ
เยอะเลยใช่ไหมคะอืม
หมดเยอะ แต่ว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆเราชอบสายเบาอ่ะ
อ่า
แต่เวลาถ้าไปแบบ ไปแถวๆเนี้ยบางทีมันก็ต้องแบบสบายหน่อยแล้วแต่ช่วงถ้าเกิดไปช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมก็จะไปน้อยชิ้นมากแต่ถ้าไปช่วงแบบอากาศร้อนมีฝนอย่างเงี้ย อุปกรณ์มันก็ต้องเยอะเพราะมันก็ต้องกาง tarp เขาเรียก tarp กาง flysheet บังแดดกับเต็นท์
อ่า
กลางวันจะได้ไม่ร้อนอะไรอย่างนี้มันก็ต้องมีอุปกรณ์ครับ
เออ
มันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้อ่ะแต่เราไม่ได้ เราไปใช้จริงๆอ่ะ
บางคนบอกเสียหายหลายแสนเราถึงไหม
ถึง
คือเกิน <laughs> เกินอยู่แล้วเนาะ
เกิน เกินผมจะมีเซตแบบ backpack แล้วจะมีเซตแบบที่แบบสบายอะไรอย่างนี้ เป็นแบบโอ้โหถ้าเซตใหญ่ผม3 คูณ 3 เมตรอะเนี่ยประมาณเนี้ย เต็นท์อะ
เออ
เอาคนเดียวอะ
โอ้ด้วยความเราตัวแบบอย่างนี้แล้วเนาะเออ
เอา ใช่เอาเตียง5 ฟุตเข้าไปได้อะ
โอ้
ใช่อย่างนั้นเลยแต่ว่านานๆทีจะใช้
อ่า
นานๆทีจะใช้เพราะว่าถ้าใช้เต็นท์ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไปสัก3 วันขึ้น
อืมอืม
ถึงจะใช้เต็นท์ใหญ่ เพื่อที่ว่ากางแล้วก็อยู่ไว้เลย แต่ถ้าเกิดช่วงไหนไปแล้วย้ายบ่อยก็จะเป็นเต็นท์เล็ก
อ่า
เพราะมันจะเก็บเร็วปุ๊บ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 ไม่เหนื่อย อย่างเต็นท์ใหญ่ผมมันเหนื่อยมากเพราะว่าถ้ามันโดนฝนโดนน้ำเนี่ยเวลาจะกลับเนี่ยผมต้องรอให้มันแห้งก่อนเพราะมันเป็นผ้าแคนวาส
อ่า
เออ
จริงจังสุดเหมือนกันเนาะ
จริงจังจริงจังอุปกรณ์ครบ
เออเออ อืม
แต่ก็หนักไปทางพวก เก้าอี้ไล่เบาเล็กๆอะไรอย่างนี้ตะเกียงส่วนใหญ่จะหนักตะเกียง
ยัง
ผมชอบตะเกียงวินเทจเนี่ยหายากๆ
อ่า
เอาไปก็เอาตะเกียงไปจุด3 อันจุดคนเดียว3 อันสว่าง <laughs> ใช่เพลินๆนั่งมองไฟเพลินๆนั่งจุด
เออแบบว่า
มันมีศิลปะของมันอ่ะการจุดตะเกียงวินเทจมันถ้าคุณจุด ไม่เป็นคุณจุดไม่ได้นะเดี๋ยวไหม้หน้าต้องค่อย
ภาพแล้วแบบน่าไปเนาะมันแบบชิลอะไรอย่างเงี้ย
ๆมันสนุกมันได้อยู่กับตัวเองมันได้ พักสมองมันได้ทบทวนตัวเอง สิ่งที่เราแบบไม่เคยคิด ที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองทำดู
อ่า
อะไรอย่างงี้
อย่างเช่น YouTube ก็เลยกลับมาทำ YouTube ได้เลย
YouTube อะคือประเด็นคือรุ่นพี่อะ
อ่า
คือผมมาไปแคมป์ผมก็ชวนรุ่นพี่คนนี้ไป
อ่า
แล้วก็เหมือนรุ่นพี่เขาแบบเฮ้ย เดี๋ยวกูถ่ายให้
อ่า
ถ่ายดีกว่าอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ยังแบบขี้เกียจว่ะบอกมึงไปกับกูเนี่ยกูถ่ายให้เขาไป
อืม
ก็จะถ่ายเฉพาะช่วงที่เขาไปด้วยแต่ถ้าผมไปคนเดียวผมก็ไม่ถ่ายใช่
ไม่ถ่ายอยู่ดี <laughs> ไม่งั้นก็ไม่ถ่ายอยู่ดี
ไม่ถ่ายเพราะไม่ชอบถ่ายตัวเองอ่ะแต่ถ้าเกิดมีคนมาถ่ายให้โอเคได้
เฮ้ยคุณต้องเปิดแบบที่ใหม่ๆไงถ่ายมาแบบว่าแชร์
ใช่อย่างนั้นแหละ
เออ
เนี่ยตอนนี้ก็ น่าจะทำได้ประมาณ หนึ่งสองสองสามอัน
กลับมาแล้ว
สองสามอันแต่ว่าไปอะเยอะ
อืม
แต่สองสามอันก็ถ่ายดีเลยถ่ายจริงจังเลย
อ่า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 แต่ว่าถ้าถ่ายให้แบบว่าเป็น vlog เหมือนแบบถ่ายเองถ่าย
ไม่ได้ถ่าย
ไม่เอาไม่เอา
มันถ้าไปอย่างนั้นคือเราไม่ได้ไปพักแล้ว
เออ
คราวนี้มันไปทำงานเหมือนเดิม
ไปเหมือนทำงานอ่า
ซึ่งเราก็ทำงานอยู่แล้วเราไปพักอีกก็ต้องไปทำงานอีก
อ่า
มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้พักแค่นั้นเอง
อ่าโอเคถ้าแบบว่ามีแบบอันไหนเจ๋งๆก็คือถ่ายมาฝากแฟนๆแหละ
ใช่บอกเป็นแฟนแน่นอนมีช่องแล้วนี่พอสลัน
กันเนาะ
Channel
เออ
ยังไม่มีคลิปลง <laughs> มีคลิปแบบก็แก๊กๆแบบรุ่นพี่เขามาถ่ายรีวิวของอะไรอย่างงี้แต่
เออเอาแล้วอันนี้จะลงเมื่อไหร่
อันนี้ยังอ่ะสักพักสักพักสักพัก
ยังอ่ะ อ่านะ
ปล่อยจอยไม่คิดอะไรเยอะ
อืม
ปล่อยจอยชิวๆไปคนเดียวสบายๆ
อืม
ถ้าไปแล้วต้องถ่ายอีกก็เหมือนไปทำงานเหมือนเดิม
อ่า
นี่นะคะต้องลงทุนจริงๆนะทุ่มงบหลักแสนด้วยนะคะสำหรับพอร์ช ศรัณย์นะคะ แล้วก็อย่าลืมเนี่ยพอเขาแบบว่าได้ลองไปแคมปิ้งแบบนี้แล้วชื่นชอบนะคะ อยากจะมีการทำลง YouTube ให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันด้วยนะคะจะมีช่องทำ YouTube ของเขานั่นแหละนะคะผู้ชมค่ะก็ไปติดตามกันโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะพอร์ช ศรัณย์นะ ทีนี้ค่ะพอพูดถึงเรื่องไปแคมปิ้งแล้วเห็นว่าพอร์ชแอบบอกว่าชีวิตเนี่ยทำให้ชีวิตสงบขึ้นจริงๆนะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะไปแคมปิ้งแบบนี้แล้วยังไงแฟนสาวไปด้วยไหมหรืออย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปฟังจากพอร์ชค่ะ
คือโตขึ้นเพื่อนก็น้อยลงใช่ไหม เพื่อนที่น้อยลงเพื่อนจริงๆแล้วเพื่อนทุกคนก็ดีหมดแหละแต่มันอยู่ที่ว่า เราเข้ากับเพื่อนคนไหนได้ที่มันรู้สึก enjoy ก็ไป อะไรอย่างนี้ โอ้โหส่วนใหญ่เขา ผมไปลำบากครับอย่าไปเลย แล้วบอกตรงๆว่าไปก็ต้องแบบว่า คือขนาดเพื่อนไปด้วยอ่ะถ้าบ่นอ่ะ เราก็รู้สึกอึดอัดแล้ว ก็ไม่ได้บอกว่ามาสบายเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเราแค่จะชวนคนที่เขา ชอบแบบเราไป ดีกว่าเพราะไม่งั้นมันก็จะเป็นลำบากกันหมดมันก็จะไม่สนุกไง คนที่มาส่วนใหญ่ไปกับผมอะเรียบร้อย เรียบร้อยไปถึงโหพอดพากูไปทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ล่าสุดทริปล่าสุดเนี่ยโอ้โหพายุเข้า ฝนตกหนัก เต็นท์เพื่อนนี่เป็นแอ่งนอนในน้ำอะ ผมลงรูปไปตัวผมแม่งเปียกทั้งตัวเลย เละเทะ
คือถ้าไปแล้วไม่รักกันมากกว่าเดิมก็คือ
เกลียดกันแน่นอนแบบว่ามึงพากูไปไหนมาเนี่ยลำบากมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่พาไปเนาะ
ยังไม่พาไป
โอ้โหนะคะก็เรียกได้ว่าเปิดใจนะคะให้ได้ฟังกันนะคะสำหรับพอร์ช ศรัณย์ด้วยเรื่องการไปแคมปิ้งนะคะยังไม่มี plan ชวนแฟนสาวไปเพราะอะไรเขากลัวแฟนเขาลำบากเขาบอกงี้เพราะว่าการแคมปิ้งเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ลำบากจริงๆนะทรหดอยู่นะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางต่างๆก็เลยไม่ได้พาไปด้วยนะคะอ่ะก็เรียกได้ว่าพอแคมปิ้งไปนะคะหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ก็ได้ค้นพบว่าทำให้ชีวิตของผมเนี่ยรู้สึกว่าสงบขึ้นนะคะก็เป็นสิ่งดีๆคุณผู้ชมค่ะส่วนผลงานในวงการบันเทิงก็ยังต้องติดตามกันไปนะคะสำหรับเปิดกล้องไปแล้วเจ้าสาวในสายลมนะคะผลงานของพอร์ช ศรัณย์นั่นเองค่ะ
MAYA ON TOUR